เดี๋ยววันนี้เรามาคุยไขมันแลกเงินกันว่าโปรเจกต์เนี้ยมันทำเงินได้ยังไงบ้าง ที่เราคุยกันก็คือ สี่ถึงสิบสอง เดือนเนี่ยรายได้ หนึ่งแสน บาท ทำได้จริงไหมแล้วทำได้ยังไงบ้าง ซึ่งกระบวนการง่ายๆเลยมีแค่ ห้า ข้อ ก็คือกระบวนการ ห้า เอฟ ซึ่งกระบวนการ ห้า เอฟ เนี่ยภาพรวมก็คืออยู่ในหนังสือเล่มนี้ ซึ่งเดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วกัน ก็คือ ห้า เอฟ เนี่ยเป็นกระบวนการการทำงานของกลุ่มเรา สังเกตไหมว่ามีระบบ support มีสื่อเครื่องมือเนี่ย support ให้ทุก step หมดเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเราจะต้องแบบใช้ความสามารถส่วนตัวเยอะไหม ไม่จำเป็นเลย ไม่ต้องเก่งก็ก็ทำได้ แต่ขอให้ลองเรียนรู้แล้วก็ศึกษาดูก่อนเนาะ แต่ตรงเนี้ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังถึงขั้นตอนก่อนว่ามันทำยังไง เอาให้เห็นภาพกันก่อน เริ่มต้นเชื่อว่ายังไงเราก็มีต้นทุนเรื่องของ connection อยู่แล้ว จริงป่ะ เพราะฉะนั้น อ่ะ ออนไลน์ เพื่อนใน Facebook เพื่อนใน Instagram หรือออฟไลน์ ญาติพี่น้อง เพื่อนที่ทำงานที่แบบเจอกันบ่อยๆ ซึ่งคนพวกนี้เขาเห็นอยู่แล้วว่าเราเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเราอ่ะต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา ซึ่ง step แรกก็คือ ฟิต ซึ่งฟิตในระบบเราอ่ะสำคัญที่สุดถ้าจะเกิดการตลาดนะ มันต้องเป็นผลลัพธ์ที่ชัดและไว ชัดและไว ซึ่งในกลุ่มเรามีแคมเปญในเรื่องของ fourteen day challenge ที่เราจะช่วยวางแผนให้ว่า สิบสี่ วัน เป็นผลลัพธ์ปังแน่นอน ถ้าตั้งใจจากสถิติที่เราดูแลอยู่ไม่ไม่ค่อยพลาด สิบสี่ วันเป็นผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงจนคนตกใจ ซึ่งเราอยากให้อันหนึ่งเลยก็คือเรื่องของรูปร่างถ่ายรูปไว้ อันที่สองก็คือเรื่องของผลเลือด เพราะว่าคนบางคนก็คือโฟกัสเรื่องสุขภาพเนาะ และอันที่สามเลยก็คือเรื่องของค่าร่างกาย ซึ่งเห็นไหมในกลุ่มเราอ่ะก็มีใบตรวจค่าร่างกายอยู่แล้ว เนี่ยก็มีการเปรียบเทียบอยู่แล้ว ซึ่งอันเนี้ยเราก็ทำเป็นระบบเป็นมืออาชีพอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพอเราฟิตแล้วสำคัญคือ เราต้องให้ผลลัพธ์ที่เราตั้งใจทำ สิบสี่ วันเนี้ยเกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งอันนี้หลายๆคนพลาดนะ บางทีเป็นผลลัพธ์แล้วแต่ไม่เกิดมูลค่าการตลาดเท่าที่ควร เพราะว่า ไม่ได้ศึกษาหรือไม่ได้เข้าใจหรือดันพลาดลืมทำอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้น step ที่สองอันนี้สำคัญมากก็คือฟังก์ชัน ต้องมาเรียนรู้ ซึ่งการเรียนรู้มีเรื่องอะไรบ้าง อันแรกก็คือ seven day post อันนี้แหละจะเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยเป็นผลลัพธ์ที่ชัด และมีคนสนใจ มีคนเนี่ยตื่นเต้นกับการเปลี่ยนแปลงของเราชัดเจน และเมื่อเราถูกถาม ถูกทักว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาดูดีขึ้น อ่ะ ตอบยังไง เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีการตอบไม่ได้ทำให้เราเสียโอกาสนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีสอนในฟังก์ชันด้วย แล้วก็เรื่องของว่าเอ้ยทำไมเราถึงมาเริ่มต้นดูแลตัวเองล่ะ ทำไมเราถึงรีบอลล่ะ อาจจะมีคนมาถามเรา เราก็ต้องตอบให้ได้ แล้วก็ทำยังไงให้เพื่อนเราหรือคนที่มาทักมาถามเราเนี่ยเขาอยากเจอ อยากเจอเรา อยากเจอโค้ชของเรา แล้วให้โค้ชเนี่ยช่วยคุยให้ช่วยวัดมวลให้ช่วยวิเคราะห์ค่าให้เพื่อให้เกิดการแนะนำบอกต่อ แล้วก็ในฟังก์ชันในกลุ่มเรานะมันมีงานหนึ่งสำคัญมากก็คือปีหนึ่งอ่ะมีไม่กี่ครั้งนี้บอกไว้ก่อน ถ้ามีใกล้ๆเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงก็คืองานบูตแคมป์เป็นงานที่แบบสองวันหนึ่งคืนนะเป็นงานแบบให้ความรู้เรื่องของการทำโปรเจกต์ไขมันแลกแลกเงินเนี่ยล้วนๆเลยเข้มข้นมาก อันเนี้ยสองอันเนี้ยเราอยากให้ตั้งใจเริ่มต้น เชื่อไหมว่าถ้าเราตั้งใจทำสองอย่างนี้เนี่ยยังไงมีคนทักเราแน่นอนยังไงมีคนถามเราแน่นอนเพราะฉะนั้นมันจะกระบวนเกิดเกิดกระบวนการที่สามก็คือกระบวนการโฟ อย่างน้อยมั่นใจว่ามีสี่คนแน่นอนที่เขามาทักมาถามเรามาคุยกับเราแน่ๆว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาเกิดอะไรขึ้นเขาอยากบางคนคนนี้อยากจะสุขภาพดี คนนี้อยากจะหุ่นดีขึ้นคนนี้อยากจะแบบหายโรคหรืออะไรก็แล้วแต่แหละมาปรึกษาเรา ซึ่งอันเนี้ยเราก็ต้องแนะนำนะแต่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะว่าแบบเฮ้ยเราจะดูไม่ดีเราจะดูเสียภาพลักษณ์หรือเปล่าซึ่งในเครื่องมือของเราเนี่ยในคู่มือเล่มเนี้ยจะมีการสอนเลยว่า เราจะต้องโฟยังไงแนะนำยังไงมีบอกเลยทั้งการคุยการวิเคราะห์รายชื่อ ในเรื่องของแบบ step เห็นไหมการพูดคุยคุยยังไงให้เพื่อนเรารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ hard sell คุยยังไงให้ไม่เสียเพื่อนไม่เสียภาพลักษณ์ไม่เสียเครดิตและเราก็ยังดูเป็นมืออาชีพด้วยตรงนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะมีอยู่ในคู่มือเล่มนี้คอยไกด์อยู่เนาะ ตรงเนี้ยถ้าเราทำ fit function แล้วก็ flow เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะแค่ทำสามอย่างเนี้ยสามารถทำรายได้เนี่ย หลักหมื่นได้แล้วนะอ่ะมาดูกัน รีบอนสมมติอันเนี้ยแนะนำคนละหนึ่งเซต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 สมมติเขาซื้อกับเรานะสมมติเราเป็นสมาชิกเนี่ยเราซื้อรีบอนจากช็อป Legacy ได้ก็คือกล่องละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน แต่แน่นอนเราต้องดูแลคนพวกนี้ด้วยนะไม่ใช่แบบซื้อแล้วเขากินเองไม่เป็นหรอกแล้วเราต้องดูแลเขาทุกมื้อนะ เดือนหนึ่งก็หนึ่งร้อยยี่สิบมื้อเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีค่าดูแลค่าโค้ชด้วย ตรงเนี้ยก็คือเราก็อาจจะบวกอ่ะ สองหมื่นห้าพัน ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะได้กำไรเนี่ยเซตหนึ่งประมาณ หกพัน บาท สี่เซตเนี่ยก็ได้ละ สองหมื่นสี่พัน เห็นไหมแค่นำสี่คนแล้วเราตั้งใจดูแลเขาเราก็ต้องเรียนรู้นะเพื่อจะได้ดูแลคนพวกนี้เป็น ตรงเนี้ยเราก็ได้เงินค่ารีบอนในเดือนถัดไปแล้วเห็นไหมได้กินรีบอนฟรีแล้วแล้วคนพวกนี้เขาก็หุ่นดีสุขภาพดีด้วย และอันที่สองรีบอนหนึ่งกล่องเนี่ยจะได้ อาร์ พี ทุกๆกล่องเลยนะก็คือ สองพันเจ็ดร้อย อาร์ พี อาร์ พี นี่เป็นแต้มที่จะสะสมในชื่อเรา ตลอดชีวิต ซึ่งอ่ะกล่องหนึ่งเราซื้อสี่กล่องเนาะเพื่อเราซื้อชื่อเราเพราะเขายังไม่สมัครสมาชิกก็ได้ หนึ่งหมื่นแปดร้อย อาร์ พี อาร์ พี ตรงเนี้ยหมื่นหนึ่งเนี้ยประมาณ แลกบัตรเติมน้ำมันได้ห้าร้อยบาทแต่นี้ไม่จำเป็นต้องแลกบัตรเติมน้ำมันก็ได้นะแลกอะไรก็ได้ แลกแบบสะสมไปเรื่อยๆตลอดชีวิตอ่ะคิดดูซื้อชาแนลซื้ออะไรก็ได้ซื้อทองอะไรก็ได้นะมีหลายคนก็ทำกัน แล้วก็ในส่วนของ รีบอนเนี่ยทุกกล่องนอกจาก อาร์ พี สองพันเจ็ดร้อย แล้วจะได้ พี วี ด้วย ซึ่ง พี วี เนี่ยเอาคำนวณมาเป็นเงิน ก็ ถ้าสมมุติเรายังแบบไม่ได้ชวนใครหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาเอายอดทั้งหมดเนี่ยมาลงตัวเองก็เป็นรายได้ rebate ไป สองพันเจ็ดร้อย สี่กล่องก็ได้ หนึ่งหมื่นแปดร้อย พี วี ซึ่งอันนี้ rebate เนี่ยจะเป็นในส่วนของที่เกิน พัน พี วี เพราะฉะนั้นก็จะ เป็น เก้าพันแปดร้อย พี วี อ่ะช่วยกันกดก็จะอยู่ที่ แปดพันสามร้อยสามสิบ บาท เห็นไหมแค่ Fit Function โฟร์ อ่ะเราได้รายได้ กี่บาทละนี่ก้อนหนึ่งนี่ก้อนหนึ่งนี่ก้อนหนึ่งรวมกันเนี่ยเป็นรายได้ตรงนี้เนี่ย ถ้ากดเครื่องคิดเลขนะ สามหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบ บาทแล้วเห็นไหม แล้วแน่นอน เราดูแลคนพวกนี้คนพวกนี้เขาซื้อกับเราเราก็ต้องดูแลเขาดีจริงป่ะ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาก็บอกว่าโอ้ยซื้อกับเราแล้วแม่งไม่เห็นผลไม่ work เลย กลายเป็นว่าเราเสียเครดิตนะเพราะฉะนั้นเราต้องทำกระบวนการที่สี่ ก็คือ follow ซึ่งอันนี้ไม่ต้องห่วงนะการ follow follow ให้เขาฟิตเนี่ย ในคู่มือเล่มนี้มีบอกหมดเลยว่าแบบอ่ะเนี่ยการติดตามนะต้องติดตามยังไงมีบอกหมดเลยต้องตอบข้อสงสัยยังไงแล้วเนี่ยก่อนเขาซื้อต้องติดตามยังไงมีบอกหมดเจ็ดวันแรก เจ็ดวันแรกต้องตามยังไงเห็นไหมเพราะฉะนั้นมีคู่มือเล่มนี้หายห่วงตามเป็นแน่นอน แล้วก็เราก็ต้องตามให้เขา เข้าฟังก์ชัน เพื่อทำแบบนี้เหมือนเราไง แล้วถ้าเขาทำเชื่อไหมเพื่อนเพื่อนเราอ่ะคนเนี้ยเขาก็จะมีคนทักมีคนถามเหมือนกันเห็นไหม แล้วตรงเนี้ยถ้าเขาเริ่มทำเงินเริ่มทำรายได้เราก็ต้องค่อยๆสะสมแล้วถ้าเขาเห็นภาพสนใจธุรกิจเราก็ดึงเข้ามาเนี่ย ศึกษาธุรกิจเพิ่มตรงนี้จะเป็นกระบวนการที่ชื่อว่า Find เห็นไหม ก็คือ Fit Function Flow Follow แล้วก็ Find ซึ่งกระบวนการถ้าเราเน้นในเรื่องของ Follow แล้วก็ Find ตรงเนี้ย บอกเลยว่ามันจะเป็นที่มาของแผนรายได้ธุรกิจซึ่งอันเนี้ยเราบอกเลยว่าที่ได้เป็นแสนเป็นล้านเนี่ยก็มาจากตรงนี้แหละ ซึ่งแผนธุรกิจก็คือมันเป็นแผนธุรกิจของ Legacy ทั้งหมดสามข้อก็คืออยู่ในหนังสือเล่มนี้ นี่สามข้อตรงนี้แต่เดี๋ยววันนี้เราคงไม่ได้เล่ารายละเอียดนะเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนึงรายละเอียดตรงนี้ว่าที่มาของเงินมันเป็นยังไงบ้างแต่เราเล่าเป็นภาพรวมให้เห็นภาพก่อนว่าสมมติตัวเราเห็นไหมเราก็ได้เงินตรงนี้และเราก็ช่วยเพื่อนของเราอย่างน้อยซ้ายคนขวาคนให้เขาเนี่ยก็ได้รายได้เหมือนเราแบบนี้ แค่ตรงเนี้ยเราก็จะเป็นตำแหน่งนี้เดือนที่หนึ่งนะ เราก็จะเป็นตำแหน่งที่ชื่อว่าประมาณ Garnet Manager เราก็จะมีรายได้ประมาณหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท ได้ละ แล้วแน่นอนคือ คนของเขาก็อาจจะมีบางคนที่ฟิตมีคนทักแล้วก็อยากทำเงินด้วยเหมือนกัน ก็อาจจะมีการแตกตัวแบบนี้เห็นไหม ก็มีคนทำเหมือนกันก็คือ Fit Function Flow Follow แล้วก็ไฟล์แบบนี้วนอย่างเงี้ย เดือนที่สอง ถ้ามี แบบนี้ก็จะเป็นประมาณสัก Jade Manager ก็รายได้อยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่น ถึงประมาณสัก สามหมื่น บาท ตรงนี้ เดือนที่สามเหมือนกันก็ค่อยๆสะสมเกิดการใช้ดีแล้วบอกต่อแล้วทุกอย่างมีระบบ support หมดเห็นไหมเดือนที่สามก็อาจจะเป็นประมาณ Amethyst รายได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือน แล้วเดือนที่สี่เกิดการแตกตัวแบบทวีคูณแต่ทุกคนใช้ระบบหมดนะทุกคนศึกษาเรียนรู้หมดมีเครื่องไม้เครื่องมือหมด ตรงนี้เดือนที่สี่เราก็จะเป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า Ruby ก็คือรายได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาท ต่อเดือน เห็นไหม แต่ตรงเนี้ยโอเคมันคืออุดมคติแหละแต่ถ้าเราเกลี่ยๆเราก็เลยบอกไงว่า สี่ถึงสิบสอง เดือนเนี่ยสามารถทำเงินแสนได้ลองคิดดูดิถ้าตั้งใจทำแบบนี้เราทำการงานเป็นทีมค่อยๆศึกษาระบบเรามีเครื่องมือเพียบเลยในการ support ให้ อีกหนึ่งปีมีรายได้เข้ามาเพิ่มในชีวิตอีกสักแสนหนึ่งคิดว่าดีไหม นี่แหละลุยกันเอาไขมันมาแลกเงิน